สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสมัคร เว็บ Super HTC นะครับ ในส่วนของตัวนี้ถ้ากดลิงก์ผมมามันจะขึ้นตัวนี้นะครับ มันก็จะกรอกรหัสให้เองนะครับ ในส่วนของช่องแรกนี่จะเป็นเบอร์โทรนะครับ ตัวนี้น่าจะใส่ 10 หลักเลยนะ แล้วก็ส่วนช่องที่ 2 ที่ 3 นี่ก็จะเป็นรหัสนะครับ ช่อง 4 ช่อง 5 นี่จะเป็นรหัสสำรองนะครับ และ ส่วนตัวนี้มันจะได้จากเบอร์โทรของเรานะครับ เดี๋ยวผมกรอกให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกรอกเป็นเบอร์โทร อันนี้รหัสนะครับ รหัสของเรา ส่วนรหัสสำรองเราก็ใส่ไปฮะนี่ผมมันจะไปเปลี่ยนได้ตอนที่เราแก้อีกรอบนึงนะ อันนี้ผมใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ แล้วมันจะมีรหัส OTP มาเอาหมายเลขไม่ถูกต้อง อ๋อ แปลว่าเราไม่ต้องใส่เลข0นะ โอเค เดี๋ยวผมใส่เลขเอาเลข0ออก กดส่งปุ๊บ อันนี้ผมอีกเครื่องนึงนะครับเข้ามาแล้ว ขออภัยนะครับ รหัสมาแล้ว อันนี้เป็นรหัส6ตัวนะครับ เข้ามาแล้ว ผมขออนุญาตใส่นิดนึงนะครับ 671851โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดนี่ครับ ฉันได้อ่านข้อตกลงเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับ ก็กดติ๊กไปปุ๊บยืนยัน ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอเข้าตัวนี้ มันจะมีในส่วนของแอปนะ แอปเนี่ยผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอเข้าไปในส่วนของ หน้าล็อกอินเลยดีกว่า อันนี้เป็นหน้าล็อกอินอีกอันนึงเนี่ย เดี๋ยวผมขอล็อกอินใหม่โอเคครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหน้าล็อกอินตัวนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างด้วยนะครับ บางทีเราหาหน้าเข้ายากนะ เดี๋ยวเข้าก่อน อันนี้เป็นเบอร์อีกอันนึง โอเค ใส่รหัสไป แล้วก็ 7099 นะครับ โอเค เข้าสู่ระบบ ก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าใช้ Google Chrome มันจะมีเซฟรหัสให้นะ แล้วก็เซฟไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราเล่นใหม่ๆเนี่ย เรามาคลิกตรงนี้นะครับเนี่ยไอตัวหน้าหลักนะ แล้วก็เข้าล็อกอินนะครับ เพื่อรับคะแนนนะครับ ในส่วนของช่วงแรกเนี่ยเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าธุรกรรมก่อนก็ได้นะครับเนี่ย หน้าธุรกรรมตัวเนี้ยมันจะมีว่าเงินเรามีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมคลิกเข้าให้ดู หน้าธุรกรรมนะครับ ไม่ใช่ดิหน้าของฉันพูดผิดนะครับ ตรงนี้หน้าของฉัน ขออภัยนะครับหน้าของฉัน แล้วก็ดูในส่วนของรายได้นะครับนี่ก็คือตัวนี้รายได้ แล้วก็ทรัพย์สินดู2อันนะ เดี๋ยวผมดูรายได้ก่อนนะครับ รายได้ปุ๊บตอนนี้คือมันไม่มีอะไรนะครับเพิ่งสมัครมาใหม่นะรายได้รวมอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูในส่วนของทรัพย์สินนะครับ อ่ะตัวนี้มันก็จะอยู่ศูนย์เหมือนกันนะครับ อ่ะถ้าเราไปดูเช็คอินนะครับมันจะมาในส่วนของตัวนี้นะครับค่า HTD ก็ ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นให้ อันนี้เงินดอลลาร์นะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็นแอปใหม่นะก็คือเป็นค่า HTD นะครับ HTD เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ที่100เหรียญนะครับแล้วก็เงินรู้สึกว่าจะเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาเข้าในส่วนของหน้าหลักนะครับ หน้าหลักแล้วก็เข้ามาในส่วนของ เข้าล็อกอินตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ เข้ามาแล้วเราก็ดูวิดีโอทั้งสองอันนะครับเนี่ย มันจะได้ 0.15 ดอลลาร์นะครับก็คือ15 เซนต์10 เซนต์ก็ประมาณ3 บาทนะครับ5 เซนต์ก็1 บาทครึ่งนะก็เป็น4 บาทครึ่ง2อันก็เลยเป็น9 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมคลิกดูนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ น่าจะมา30 วินะ มันก็จะบอกSuper HTD เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเราก็สามารถฟังได้นะครับ เหรียญก็ค่อนข้างน่าจะเติบโตไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเราค่อยศึกษาไปนะครับ แต่ว่า เราก็เล่นฟรีไปเนี่ยมันก็ได้นะครับถอนได้จริงด้วยก็คือผมลองถอนไปแล้วแหละแต่ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย1 HTD นะครับเป็นเงิน24 บาทนะวันก่อนที่ผมถอนนะเมื่อวานนะครับเมื่อวานถอน ในส่วนวันนี้ขึ้นมา25 บาทแล้วต่อเหรียญอันนี้ผมดูไป45 วินาทีเดี๋ยวผมลองกดกลับก่อนว่า มันจะเช็คอินได้ไหม เข้าหน้าธุรกรรมแล้วก็มาหน้าหลักใหม่ ในส่วนของการสมัครนี่ผมจะสอนแค่ การสมัครแล้วก็ ล็อกอินนะครับเพื่อรับคะแนนนะเดี๋ยวในส่วนของการถอนเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่านะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะ มาดูส่วนของฉันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของรายได้นะครับนี่มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เป็นเงิน4 บาทกับ81 สตางค์นะครับนี่ก็อยู่ประมาณนี้รายได้รวมนะครับของวันนี้ โอเคเราไปดูอีกอันนึงนะครับ ก็เข้ามาหน้าหลักแล้วก็เข้ามาในส่วนของ เข้าเช็คอินเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปปุ๊บดูวิดีโอต่อ ประมาณ30 วินะจริงๆเราไม่ต้องดูจบก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะศึกษาเนี่ยเราแนะนำดูให้จบนะ คือมันจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ตัวนี้มี 100 เหรียญนะครับ ในอนาคตมูลค่าเยอะแน่นอนนะครับ มันก็เหมือนกับ Bitcoin แต่ว่า Bitcoin มีทั้งหมดทั้งโลกเลยครับ ก็มี 21 ล้านเหรียญนะ แต่ STD รู้สึกว่าจะขึ้นมาไวนะ แต่ละวันเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะครับว่าเงินเนี่ยขึ้นไวมาก ผมดูไปประมาณ 30 วิละ เดี๋ยวกดกลับนิดนึง แล้วก็เข้ามาดูใหม่ว่ามันขึ้นหรือยัง นี่ครับประมาณ 30 วินะ มันก็ได้ละ ในส่วนของค่าเหรียญวันนี้นะครับ 1 STD เท่ากับ 25 บาทนะครับ หรือว่า 78 เซนต์นะครับ ค่อนข้างขึ้นไปเรื่อยนะ อันนี้สำหรับหน้าการขายนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสอนการขายอีกทีนึง แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะมีภารกิจอยู่นะ รายได้ทีมของฉัน เดี๋ยวผมหาก่อน ในส่วนของหน้าการขุดนี้ไม่มีอะไรนะครับ หน้าร้านค้าอันนี้ ใช้ค่อนข้างประมาณ เกือบ 2,000 นะ 1,000 2,000 นี่แหละในการเติมนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่า เฮ้ยไม่ใช่ดิ 1 ดอลลาร์นี่ก็ 30 บาทแล้วตีไป 30 ตอนนี้ประมาณ 31 เกือบ 32 บาทนะครับ 10 เหรียญนี่ก็ 300 1,200 1,200 ประมาณเกือบ 1,500 นะครับ ซื้อเครื่องขุดอันนึงนะ ก็ถ้าจะลงทุนก็ตัดสินใจดีๆนะครับ เดี๋ยวผมลองหา quest ทำก่อน รู้สึกว่ามันจะมีนะ สำหรับคนเล่นใหม่ๆเนี่ย แพ็ครายการฟรี เดี๋ยวผมลองดูตัวนี้ก่อน ว่ามันใช่ไหมสำหรับคนเล่นใหม่นะ ใช่แล้วครับเนี่ย ก็เข้ามาในส่วนของหน้าหลักนะครับ มันจะมี ตัวนี้นะครับเนี่ย โปรโมชั่นของสมาชิกใหม่นะครับ อันนี้รับแพ็กเกจภารกิจฟรีนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะมีให้แนะนำเพื่อนให้อะไรนี่แหละ เชิญเพื่อน 2 ครั้ง รับรองชื่อ อันนี้เราไปกรอกประวัตินะ อันนี้ Telegram ได้ 1 ดอลลาร์แล้วลองกดก่อน Telegram อันนี้เราวิวใช่ไหม วิว in Telegram เราลองกดกลับดิว่ามันจะได้คะแนนไหม ก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ Telegram เราต้องไปล็อกอินอีกทีนึงนะ โอ้ภาษาจีนเพียบ ได้ดาวน์โหลดแล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวค่อยทำนะครับ มันจะมีภารกิจพวกนี้อยู่ แนะนำการเล่นนะครับ เดี๋ยวลองคลิกอันแรกก่อน แนะนำการเล่น รางวัลกลุ่มทีมนะครับ 15 20% แล้วก็การดำเนินการของบริษัท 15% ทีมเทคนิค 15% นะครับ กดไปก่อน อันนี้เปิดมา 4 เดือนแล้วนะ ประมาณ 4 เดือนนะครับ เพราะว่าดูจากวันตรงนี้ ก็ 28 กุมภานะ ที่มันเขาบอกแนะนำนะครับ แต่วันเปิดจริงนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ ต้องศึกษาอีกยาวครับ แต่ว่าดูจากเนี่ยน่าเชื่อถือนะ คือน่าจะไม่บินง่ายนะครับ ดูจาก การเล่นละ เดี๋ยวผมลองกดหน้าหลักใหม่ก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะ ว่ามันจะขึ้นให้ผมใหม่ไหม เผื่อมันสำเร็จเงี้ย อ่ะโอเคมันสำเร็จนี่ว่า ผมก็นึกว่ามันไม่ได้นะครับเนี่ย นี่ก็ได้ทั้ง2อันแล้วนะ ก็คือได้ 1.5 ดอลลาร์นะครับ อ่ะ เราก็กด อ๋อ มันเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย แล้วเชิญเพื่อน รับรองชื่อ เดี๋ยวผมขอคลิกนะ คลิกตรงรับรองชื่อนี่ครับ อ๋อ ตอนนี้มันก็จะ ให้ใส่ชื่อนะครับ เลขบัญชีธนาคาร แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มีถ่ายเลขบัตรประชาชนเราด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมทำนะครับ ก็จะได้รับอีก 50 เส้นนะครับ ส่วนเชิญเพื่อนนี่ จะได้ 20 เซนนะครับ แล้วเราค่อยเชิญนะ ถ้าเรากดแบบไม่เชิญมันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองดู อันนี้ต้องคัดลอกปุ๊บ กดกลับ ลองกดไปสัก2ครั้ง เผื่อมันได้เงี้ย ก็เข้ามาหน้าหลักใหม่ ลองเข้าดู อ่ะโอเค ไม่สำเร็จนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ ของฉันนะครับ ตัวนี้เงินเราก็จะเพิ่มมาแหละ เพราะว่าเรารับภารกิจของคนเล่นใหม่นะครับ คือเราจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้นะ แล้วก็ไปซื้อเครื่องขุดนะครับ เรารับทุกวันเนี่ยมันก็จะได้อยู่ เข้ามาในส่วนของรายได้นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด อยู่ที่ 1.80 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ 57 บาทนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของ HTC นะครับ จะมีอยู่ 2.3 นะ ซึ่งเราเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย เราก็ได้มาแล้ว 57 บาทนะครับ จากการทำภารกิจใหม่ๆนะ นี่คนเล่นใหม่ๆมันก็จะได้อีกแล้ว อ่ะ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของคลิปนี้นะครับ การสมัครแล้วก็การเล่นใหม่ๆนะ ก็จะได้อยู่นี่ครับ เท่าผมนี่แหละ 57 บาทนะครับ อ่ะ ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ